มาซื้อซุมื้อวะครับผมเนี่ย
จ้า
ผักอ๋อ
แซ่บจ้ะ
อันนี้ครับเขาเพิ่นเนี่ย
มีหลายอย่าง
มีหลายอย่างเนาะครับเนาะ
นี่ข้าวอร่อยอร่อยนี่มีแจ่วเลยนะคะแจ่วปลาแดก ซุปหน่อไม้ซุปบักมี่กับมีเด้อซุปเห็ดกระด้าง
นี่ครับ
มามาขอมาซื้อแล้วนะน้อย
นี่แม่นยังครับเนี่ยส้มบ่เนี่ย
ส้มเนื้อค่ะแล้วก็ส้มหมู
โอ้
ส้มผักกับมี
คุณผู้ชมผักกระเดา กินกับหยังกะแซ่บ
เออ
ว่าตา ลวก
กระแดก
ดักแด้ก็มีบ้านพี่น้อง
กระแดกมันเบิดแล้วเบิดแล้ว เบิดแล้วค่ะ
ดักแด้
ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้หมูแค่นี้นะคะ40 บาทค่ะ
บรรยากาศครับพี่น้องอยู่งามวงวานซอย18ครับ ตรงข้ามครับ เยื้องๆพันทิพย์ภาษา
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ค้าอยู่บ้านไหนเนาะครับเนี่ย
แม่ค้าอยู่ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่น ขอนแก่นอยู่ช่วงไหนครับ
เปื่อยน้อยค่ะ
บ้านเปื่อยน้อย
บ้านเปื่อยน้อย
โอ้ กลางคืนนะครับกลางคืนครับบ่แม่นกลางเว้น ครับนี่ละกับข้าวที่ผม มาซื้อน้ำน้องเพิ่นประจำประจำ มีหลายอย่างหลายแนว แล้วก็มี
นี่ค่ะ
ซุปบักมี่
ลาบปลาดุกค่ะ
โอ้ลาบปลาดุกเนี่ย
ซุปบักมี่ค่ะ
ซุปบักเขือเลยซุปบักเขือ
แล้วเบิดละค่ะ แล้วหน่อไม้บักมี่กับเห็ดกระด้าง
มีหยังเนี่ย
ซุปหน่อไม้ค่ะ
ซุปหน่อไม้หน่อไม้ดองบ่
หน่อไม้ซุป
หน่อไม้สดซุปเห็ดกระด้าง ถุงจักบาทครับนี่
20 บาทจ้า
20 บาทมีอันไหนแพงกว่าหมู่นี่
เอาแพงกว่าหมู่เบิดแล้วหนึ่งปลาหนึ่งไก่
ลูกค้าอยู่บ้านไหนครับผม
อยู่สุรินทร์ครับ
สุรินทร์
30 บาทค่ะ
ครับเป็นอยู่สุรินทร์ ครับ แบบผ่านไปผ่านมาพี่น้อง มาทางเดอะมอลล์งามวงวานเด้อ ครับพ่อ
เป็นคนที่ติดตามกันหลาย
อันพ่อร้านเพิ่นเลยครับผมนี่ นี่ครับ เพิ่นอยู่นี่วันเสาร์อาทิตย์หยุดบ่ครับผม
ว่าหยุดค่ะไปเรื่อย
โอ้ขายแต่ยังโมงบ่น่ะ
ๆขาย4 โมงแลงค่ะ
4 โมงแลงฮอด
4 โมงแลงฮอด2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็เก็บแล้ว
อ๋อ3 ทุ่มครึ่งเนาะ
จ้า
มื้อนี้บ่มัดสิอุดหนุนนะครับมื้อนี้ เอาไปกินมื้อเช้าพุ่นละ มื้อแลงบ่กิน ข้าวแลงบ่กิน ส้มผักแป้นบ่เนี่ย
ผักบัวค่ะ
บัว ใส่ละป่นข่อยเนี่ย ป่น นี่บ่
ปลาทู
ป่นปลาทูเด้อพี่น้องเด้อ มันเข้ากันดีเด้
หมกหน่อไม้ใส่หมูนี่
นี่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 
หน่อไม้ ลาบปลาดุก
เอาปนอีก แล้วก็ผักกระเดาพี่น้องเนี่ย
กระเดา
เอาอ้อเดี๋ยวอ้อเดี๋ยว
แจกกันนะคะเด้อ
เนาะ จักบาทอยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวผมไปถ่ายข้าวจี่แป๊บนึง
จ้า จ้า ไปเลย ไปถ่าย
ครับผม จักบาทอยู่นี่ จักบาทเนี่ย
อันนี้ 70 บาทค่ะ
70 บาทพี่น้อง ไพเซ่ครับเนี่ย โอ้โห เอา ยังมีอีก ยังมีอีกพี่น้องเนี่ย แม่นหยังเนี่ย นี่แม่ขายหยังเนี่ย อ๋อ ขายถั่วพี่น้อง บักทัน บักอือมีบ่ บักอือ <laughs> บักอือบ่มีบ่ ครับ หลายอย่างครับพี่น้องครับ ฮะ โอ้ พี่เดี๋ยวบักอือพี่น้อง บักอือ นี่แบบ มาพี่ พี่น้อง มาพี่บ้านเนี่ย มาเบิ่งข้าวจี่บ้านเนี่ย
แบบนี้
มา
นี่ขายดี รถคันนี้ล่ะ
ข้าวจี่ ข้าวจี่ <laughs> มาเป็นหน้าม้าให้แน่ครับ ยายมันขายมื้อแรกเนี่ย <laughs> เออ บ่สัมภาษณ์ดอกแม่ค้า สัมภาษณ์ผู้มาซื้อ เออ อันผู้มาซื้อครับ อยู่บ้านใดครับผม สกลนครบ่ครับ
สกลนครจ้ะ
บ้านหมอลำก่อนติ สกล
อะไรวันนี้เลิกงานแล้วหยุด
หยุดจ้า
อุดหนุนข้าวจี่นะครับผมเนี่ย
อ๋อ ให้มาถ่าย
พนักงานเดอะมอลล์บ่ครับเนี่ย
แม่น
เลิกงานแล้วบ่เนี่ย
อันนี้เลิกงานแล้ว
อ๋อ คือบ่นอนอยู่หั่นโลด <laughs> คือบ่นอนอยู่เดอะมอลล์
นี่งานเลี้ยงเดอะมอลล์ก็แต่งตัวสวยๆ
อ๋อ
แต่งตัวไอ้ขึ้นไป MC ฮอลล์ งานเลี้ยง 500 ใครจะไป ตอนแรกว่า 800 ก็ลดเหลือ 500
ไม่ ตอนแรก 500 แล้วก็มาเพิ่ม แล้วก็มาเพิ่ม แป๊บนึงเด้อ
อันอยู่ทางสกลนี่เฮ็ดหยังครับ อยู่ทางบ้าน
เลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย โอ้ พี่น้องครับ เลี้ยงควายว่าซั่น ทางที่ว่า เลี้ยงควาย
มาเองใช่ไหมเนี่ย
ครับ หน้าม้า อันนี้
บ่ เรามาก่อน
ว่าหน้าม้ามานี่ หน้าม้า อันนี้ขายมื้อแรกครับผมเนี่ย ขายมื้อแรก
ขายมาโดนแล้ว
ขายมื้อแรกหรือขายมาโดนแล้วยังไง
ขายมาโดนแล้ว
เอาลงติ๊กต็อกให้แกหน่อยดิ
ข้าวจี่พี่น้อง แผ่นจักบาทเนี่ย
แผ่นละ 10 บาทจ้า
10 บาท เอาบ่าวมัดเหมาซะ
เอาไปแจกคนทางบ้าน
เออ มันเบิดแล้วบ่อยู่เนี่ยมันก็ได้
มีอยู่
อ๋อยังมันได้กี้ตัวเนี่ย
ร้านก็มันก็แห้งแล้วเนาะ ต้องจีไปเรื่อย
เอาใส่หยังเนี่ยเอาใส่หยังเนี่ย
อันนี้ใส่แม็กกี้ใส่เกลือ
อืม
แม็กกี้แล้วก็เกลือ อันนั้น
บ่ขายยามมื้อเช้าพร้อม
ขายอยู่จ้ะคนไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดงานนำ
ถามผู้สาวสักคนก่อน มีผู้บ่าวแล้วบ่ครับ
มีจ้ะหายเนี่ย
บ่ทันได้มีพี่น้อง
มาจีบเอาแน่
มีเบอร์เฟซมีไลน์บ่บอกเขามาเลย <laughs> FC ผมสิไปหา <laughs> เออ จักปีแล้วจักปีแล้ว จักปีแล้ว
23จ้ะ
โอ้พี่น้อง23 ปี มีผู้บ่าวแล้วบ่ บ่มีพี่น้อง
ก็ยังบอกว่าหาให้แน่
เออ
อันนี้สองอันกันบ่จ้ะ
นะครับ
เอาความก็ข่อยก็ได้เดี๋ยวข่อย
มาเบิงช่องกัน
เด็กกับน้องจ้ะ อันนี้เป็นพี่สาว เดี๋ยวมาดูสาวก็ด้วย
ๆ
เป็นตาหักอยู่
ผู้งามเนาะทางสกลเนาะ
บ่ดอก
ลมหนาวดีครับ
ฝนสิตกแต่ว่า
เพราะว่ามันสิหนาวอ่ะ
มันสิตกเย็นเนาะลมฝนลมฝนไม่ได้ลมฝนหนาว
จีเข่าพี่น้อง จีไปจีมาแม่ค้าก็สิ
ยาย
หิวเราบัด
แต่เช้าเย็นค่ำไม่หยุดเลยเหรอเนี่ย ไม่ปิดเตาเลยใช่ไหมแต่เช้าเนี่ย
ยัง
ตั้งแต่เช้าเลยนะตั้งแต่7 โมงเลยนะ
ผู้สาวอยากอาบ
ผู้สาวเลี้ยงกล้วยพี่น้อง เออ เดี๋ยวสิหาผู้บ่าวให้เด้อ ตั้งสะกดเลย
อันนี้ใส่ร่วมกันเป็นบ่ลูกจ้ะร่วมกันเลย
เข้าไปเบิ่งเจ้าของเลยเด้อ เจ้าของร้าน ลืมผู้สาวปิดกล้องซ้ำบาดเนี่ยไปแล้ว เลยบ่ได้ปิดกล้องซ้ำ เอาซ้ำนี่ครับพี่น้องครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน เข้ามา ปากซอยงามวงศ์วาน 18 เด้อครับ ผ่านไปผ่านมาก็อุดหนุนเพิ่นแหน่ครับเนี่ย ผมก็สิได้เมืออยู่บ้านแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดคลิปอยู่พุ้นเด้อบัดนี้ สิบ่ได้มาหาเพิ่น ผ่านไปผ่านมา เจอกันคราวหน้าครับพี่น้องครับ ครับผม